มาพี่น้อง คลิปนี้ก็จะมาบอกไอ้ถ้า ถ้าใครไม่ได้ส่งมอเตอร์มาให้เด้อไม่สะดวกเนาะ ตามจริงส่งมาหาช่างนี่มันก็แค่ร้อยกว่าบาทนี่แหละ ทำยังไง ที่ที่สั่งใบพัดสั่งโครงสร้างไอ้ชุดไอ้ หกพันเก้าเจ็ดพันเก้านะสำหรับมอเตอร์เครื่องซักผ้า เป็นประมาณนี้ ช่างก็จะทำแบบนี้แหละเออ บอกทำสีบอกทำลาย ช่างก็จะเจาตัวนี้ก็เป็นชุดใบร้อยยี่สิบนะ นี่คือลายธงชาติเอกลักษณ์ของช่างลอตโต้นะสิบกว่าตัวเลยพี่น้องสิบสี่ น่าจะรวมๆสิบสี่ตัวนี่นะไม่สิบสี่ก็สิบหกตัว มันลองลงมาจากสีขาวนะที่ขายเลย ไอ้ลายธงชาตินี่นึกมาได้ยังไง มันเป็นตัวแรกที่ทำลงช่องแล้วก็พูด พูดภาษากลางนะ คลิปแรกเลยคลิปแรกที่พูดภาษากลางก็รีวิวไป <laughs> ลายธงชาตินี่แหละจำได้ช่วงใหม่ๆไม่มีแผ่นเพจแบบนี้เด้ไม่มีเงินซื้อเด้ เออไม่มีเงินซื้อแผ่นเหล็กใหญ่ๆนะ เป็นแผ่นกลมมาเป็นยังไง ช่างก็จะเจาะไปให้นี่มีโครงสร้างแบบนี้ไอ้ไอตัวนี้ตัวตัวที่จะมาบอก คือตัวนี้ หลักๆคือเป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้าเนาะ เราก็ต้องไปงอนี้ออกนะงองอนี้ขึ้น งองอด้านหนึ่งขึ้นเพื่อจะให้มันเข้ากับตัวนี้ เข้ากับทางนี้มันจะติดกันได้เนี่ยติด เห็นไหม เนี่ยมันจะติด งอมันขึ้น งอมันขึ้นให้ ให้แป้นเนี่ยมันสนิทกับข้างบน ช่างก็จะเจาะ ช่างจะมีแบบของช่างอยู่แล้วหนึ่งตัวอ่าอยู่อยู่อยู่ที่นาเนี่ย ก็วัดออกมา อย่าให้มันเกินหกเนี่ยจากไอ้ จุดหมุนนี่นะ จุดหมุนวัดจากตรงกลาง ไปหาตัวจุดหมุนนี่ อย่าให้มันเกินหก ให้มันอยู่ที่ประมาณห้าครึ่งห้าหน่อยๆ มันจะพอดีกับโซนที่ที่ช่างทำเนี่ยไอ้พวกไอ้ หลบพายุมันจะหลบพอดีนะมัน ที่ทุกวันนี้ทำทำทำไว้อ่อนนะตัวนี้ทำแค่สี่ครึ่ง ตัวนี้ก็ใส่ห้าครึ่ง ถึงหก มันก็จะพอดี สำหรับลมลมของเรานะ ไม่ไม่เอาแข็งมากเลยเนาะ แล้วก็จะมีอีกนิดนึง มันจะมีบ่าไอตัวชิบ้านเนี่ยมันมีบ่าตัวแกนเนี่ยมันมีบ่าอยู่นิดหนึ่งคำไปเอาใบตัดนี่ค่อยๆกินมันเข้าไปทำให้มันเท่ากันกับไอ้ แกน แกนหมุนนี่ ปึ๊บ ตัวนี้มันก็จะลงไปพอดีที่ช่างเจาะนี่ เนี่ยตัวนี้ มันก็จะลงไปพอดีเป๊ะกับรูนี้แล้วเราก็ขันน็อตสี่รู ก็มีแค่นี้แหละ นี่นี่แหละที่ที่ต้องทำ แล้วก็ไอ้เรื่องใบ นี่นะช่างช่างจะบากบากเหล็กไว้ แล้วก็นี่สองเข้าสอง สองเข้าสองมันจะมีช่างจะทำมันตรงกันเลยนี่ เออนี่ สองก็คือสอง หนึ่งก็คือหนึ่ง แล้วทีนี้เราจะใส่ใบยังไง ก็ไอ้ที่บากนี่แหละ บากสองใบ ช่างก็จะบากตรงนี้อีกไว้อีกที่ใบนี่โคนใบ หรือสันใบนี่เราก็จะเอาไปใส่ด้านนี้ สองใส่สอง หนึ่งใส่หนึ่งอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเออ แต่ว่าขันตัวแรกให้ให้ถูกก่อนเด้อเออเอาไอ้เนี่ยใส่บ่า แอล จี ก็ได้ทำก็ได้หมดเนี่ย แล้วก็ พอเอาเอาตัวแรกเข้า เอาตัวแรกเข้า เอาบ่าตัวแรกนี่ไอเอาแผ่นเพจนี่ ตัวแรกเข้า ปึ๊บ ขันน็อตสี่ตัว แล้วก็เอาตัวที่สองเข้าตัวที่สองนี่จับน็อตจับน็อตตัวกลางตัวนี้เลยนี่นี่ เพราะว่ามัน ตอนช่างตั้งศูนย์ช่างก็จะเอาตัวนี้ตั้งปึ๊บ เอ่อปึ๊บเราถึงหมุนหา นะครับน็อตตัวนี้ก็จะมีไปอีกตัวหนึ่งตัว มีแค่นี้จ้ะ เผื่อใครมองไม่ออกนะคือมันต้องทำคลิปลงไว้แล้วก็ตอน ส่งของให้ลูกค้าแล้วก็เอาคลิปในช่อง YouTube มาเลยเนี่ย ส่งตามไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรเป็นแบบนี้แหละใครชอบสีไหนก็ได้หมด จะลายธงชาติสีชมพูสีส้มสีเขียว มีหมดพี่น้อง ช่างทำให้ได้หมด ตัวนี้เป็นชุด เจ็ดพันเก้าร้อย นะสำหรับใบร้อยยี่สิบ ปีนี้อยากขายใบร้อยยี่สิบพี่น้อง เห็นมันใหญ่ดีมันสวยดีเนาะ ช่างก็ ก็ว่ามองเห็นแล้วมันดีมันสวย นะฝากด้วยฝากด้วย สำหรับมอเตอร์เครื่องซักผ้านะโครงสร้างก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ